สำหรับคุณแม่นะคะที่กังวลเรื่องเกี่ยวกับปริมาณน้ำนมที่จะน้อยหรือไม่เพียงพอสำหรับลูกน้อยนะคะ การกินอาหารที่เหมาะสมได้ปริมาณสารอาหารที่ถูกต้องและเพียงพอก็จะช่วยแก้ปัญหานั้นได้ค่ะ อยากให้คุณแม่ได้ลองดูตรงนี้นะคะ ว่าในแต่ละครั้งในแต่ละช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ พลังงานเนี่ยเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ไตรมาสแรกนะคะ ไตรมาสแรก ไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สาม แต่คุณแม่จะเห็นอย่างหนึ่งนะคะว่าช่วงของการที่ให้นมลูก ศูนย์ถึงหก เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณแม่เนี่ยนะคะต้องการพลังงานสูงที่สุดเลย แต่คุณแม่หลายคนไปลดน้ำหนักในช่วงนั้น ไปเริ่มคิดว่าตัวเองคลอดลูกเสร็จ นั่นคือช่วงเวลาที่ฉันควรจะลดน้ำหนักแล้วกินน้อยลงกว่าเดิมอีกนะคะ หรือว่าจำกัดอาหารในหลายรูปแบบ เพราะกลัวว่าอาหารอาจจะไม่ดีต่อลูก พออดอาหารน้ำนมก็ไม่มาค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่คุณแม่ควรคำนึงคือเรื่องของพลังงานรวมในแต่ละวัน คุณแม่ต้องได้พลังงานไม่น้อยไปกว่าตอนที่คุณแม่ท้องนะคะ แถมต้องมากกว่าด้วย ถัดมานะคะ โปรตีนค่ะสารอาหารสำคัญหนึ่งที่ช่วยไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของน้ำนมนะคะ โปรตีนเหมือนกันโปรตีนจากไหนบ้างนะคะ จากพวกกลุ่มของเนื้อสัตว์จากพวกถั่วนะคะ หรือเต้าหู้พวกนี้ก็จะให้โปรตีนได้เหมือนกันนะคะ ถัดมาอีกกลุ่มหนึ่งคือวิตามิน เอ วิตามิน เอ จะอยู่ในไหนบ้าง ผักนะคะ สีเหลืองสีแดงอย่างถ้าคุณแม่ทานพวกน้ำหัวปลีนะคะ หรือว่ากลุ่มของพวกเบต้าแคโรทีน ฟักทอง แครอท พวกนี้นะคะ ก็จะมีวิตามิน เอ วิตามิน เอ สำคัญมากในการที่คุณแม่ช่วงที่ให้นมลูกก็จะช่วยกระตุ้นให้น้ำนมเพิ่มขึ้น แถมน้ำนมยังมีคุณค่าสารอาหารที่ดีด้วยอีกนะคะสารอาหารอีกที่น่าสนใจนะคะ ก็คือกลุ่มของพวกเหล็กนะคะ เหล็กเองจะช่วยทำให้คุณแม่เนี่ยนะคะ แข็งแรงและเหล็กก็จะผ่านจากน้ำนมแม่ไปสู่ลูกนะคะ นอกจากเหล็กแล้วก็จะมีพวกกลุ่มของพวกโฟเลตนะคะ กลุ่มของพวกวิตามิน บี ต่างๆ ที่ได้จากอะไรบ้าง ผักสีเขียวที่จะช่วยกระตุ้นนะคะ ให้น้ำนมของคุณแม่มีปริมาณที่เยอะเพียงพอสำหรับลูกนะคะ สุดท้ายก็อีกกลุ่มหนึ่งเลยที่สำคัญก็คืออาหาร คุณแม่ควรทานอาหารให้ได้หลากหลาย ทานน้ำให้ได้เยอะๆปริมาณ ทาน กลุ่มที่ช่วยในการที่จะกระตุ้นน้ำนม อย่างเช่นพวกขิงนะคะ พวกกลุ่มของเบอร์รี่นะคะ อินทผลัม พวกนี้ก็เป็นล้วนแต่เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้มากขึ้นมะละกออีกนะคะ มีพวกผักชีลาวกระเพราทั้งหลาย แต่อย่าใส่พริกนะคะ เพราะว่าพริกเองเนี่ยถ้าเราทานอะไรที่มันเผ็ดร้อนเกินไป มันก็จะมาในน้ำนมด้วย คุณแม่อาจจะไม่ได้รู้สึกเผ็ด แต่ว่าพอมันมีความเผ็ดร้อนในน้ำนม มันก็จะส่งต่อไปที่ลูกเหมือนกันนะคะ อย่าลืมว่าสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่ทานเข้าไป คุณแม่ไม่ได้ทานเพื่อตัวเองอย่างเดียว คุณแม่จะทานเพื่อน้ำนม น้ำนมก็คืออาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูก โดยเฉพาะวัยศูนย์ถึงหกเดือนค่ะ